อิหยังล่ะทั้งพุ่น <laughs> ทั้งพุ่นว่าอยากย่างแล้วทั้งพุ่น
อันโตแล้วเกิน
จะมาอยู่กับพ่อใหญ่อูดเจ้าเสร็จพ่อใหญ่อูดอีกแล้ว
มา มา
เออ
เอาตัวนี้ย่างได้มา เอาตัวนี้ย่างพวกเป็น
แล้วไปหยังจังบางกล่องอยู่อันนี้ก็ได้ สิท้ายทั้งใดก็แงกใส่ทั้งใดก็แล่นนำอยู่
มา มา มาจุงเหรียญมาก่อนมา มา มา
พ่อใหญ่อูด หัดจุง
มามา
หัดจุงแล้ว
มา
ไปบ่ได้
มาทำงานต้องช่วยกัน
ต่างเพียงคือโขงขาอุ้ย
ของเลย มาตังลง
ตังนี่แหละเนาะ
มันบ่ยาก
<laughs>
เอาดากมึงก็ลุกขึ้น
ดังเต็งกันเนี่ย บ่ยางแล้ว
ลุกขึ้นเออ มา
เอา
มีทั้งหนามีทั้งหนาผูกบ่
บ่มี
มา มามามา
เอาทั้งพุ่นก็จับกันนะ
มา เออมา
บ่ไป กัดขาดแท้กัดขาดแท้
เออเออเอาปาก เอาข้าปากมัน มาเลย มาเลยเออมา มามันยังยังขังยังขังมาพี่มาพี่
ไปไป พ่อใหญ่อุ่น
เห็นเขายางเหรอ เห็นเขายางหมดมาเออ เออเออ
ไอเออยัง
เออเออเออ มามาโชคเพชรอ่ะ ใช่ มาโชคมา มา มา มาเออ มา
โอ้ยเนาะ ไปเลยทั้งแกทั้งลากกันแล้ว
มา ของใหม่ เออของใหม่มา ของใหม่ของใหม่โอ้ย มามา มามา ผมพยานหอดทางเนาะ มา มาย่างย่าง
อันนี้ก็ดักหน้าดักหลังอยู่
เออผมย่างขึ้นเหรอ เออมา
แล้วก็ย่างเป็น
เออย่างขึ้นล่ะ เออพวกนั้นไปล่ะ มาเพ่มาเพ่ เอามือย่างว่าเป็นมาเพ่ย่างมา
อันนี้ก็ย่างดักอยู่
เอาตังค์มาพี่
อืม ให้ตังผ้ายาง
ตังค์พ่อย่าง
แม่นวรยาน
เนี่ยมันบ่ยานมาฮะ
เอาก็มาจับเอาตังมา
นี่บอกใครเอามาก่อนก่อน
อุ้ยสิไปได้ติเนาะอุ้มกับขวางลำอยู่
เออนี่เนี่ยเอาพี่ตามพี่ตามพี่ใหญ่มา ตามพี่ใหญ่มา ตามพี่ใหญ่มา กัดยางคือเขาบ่ได้บ่ ว่ากัดยางคือไหนมาเพ่มาเพ่
บ่ไปบ่ฮู้หม่องไป
มันทำยางมา มามา
ท่านหูยาง อืมเอา
เอาเอาหาตุก
เจ็บได้หยัง
มาใส่ใส่
เจ็บได้หยังคนใดวะนี่
โอ้ยเจ้าโอ้ยกัดเสียขาด
ไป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 
อาโชคกัดเชือก
เสียกเสียกเสียก อย่ากัด ไปไป โอ้ย
มา มา ยังยัง
ให้รถเพิ่นไปก่อน
เออเฮ้ยไปใหญ่ ว่ามันยางมันเป็นนี่ดิ
เอา เออไล่เอาอุ้มไล่เอา บ่หูยางเลย
มันสิย่างไปทางไหนมันหันดากไปจังซั่น เคยเป็นติ ผูกคอมันบ่
รถเพิ่นนั่น เอากินยาก่อน
เอาแบบนี้ นี่ จับแบบนี้ แม่นบ่ เอาทำเป็นเนาะ
ท่านหูยางนั่นนั่นไปไสนั่น
แม่นบ่ ฮะถอย มามามา
<laughs>
กันเป็นให้กันเป็นกันได้เนาะ นี่นี่นี่
อันหน่วยก็กวนขาหลังนั่นน่ะนะ
นี่ เออจังซี่ล่ะแม่ นี่แม่เอาถือนี่แม่
เอา
เออ
อย่าผู้ใดผู้หล่น เฮ้ยเฮ้ย รถเพิ่นให้รถเพิ่นไปก่อน
รถมาอีก
รถรถรถ สิแล่นใส่อันนั้นเขาได้สั่งสิแล่นใส่รถเพิ่นได้
เออที่สิคือเหรอนี่
มามามา
มา มามามา
มา ไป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 ตาหอดบ่ ไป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 
เออเออ
ไป
มา
โอ้ยพญาอุ่นรุดแต่รุดแต่ บ่คือดอก
มา ย่างแม่ล่ะย่างมา เออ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 ถึงกันย่างบ่
ไปไป
อะไรย่างมา
ไปไปย่างอ้อมบ้านเฮานี่ล่ะ
บ่ได้ไปไกลดอกมา
อยากไปไหนอยู่
โอ้
เฮ้ย
กำลังหัดช้างไม่เอาใกล้เด้อไอ้ มันหายแน่เลย มีสองตัวมันไม่ยาก เยอะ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 ลุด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 เดี๋ยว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 
ลุดโถลุดโถ
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ตัวรู้ตัวมามา
เจ้าเจ้าทั้งพุ่นทั้งพุ่นสิตีกันทั้งพุ่นแม่ ลุดโถ เอาละเด้ออยากไปไหนอยู่
สร้างสร้างให้โอ้หม โอ้ยที่ไปใส่นั่น
อืม
ของข้าของแข่งกันเหรอ ทั้งพี่ก็รุดหน้ารุดหลัง
แต่ยากไม่นะถอดออกซะโอ๊ย บ่ โอ้ยยังเป็นตาอยากไปหนาแต่เนาะ
เออน่ะ
เออ
ไปบ่หอดบ้านเลยดิ ออกมาหน่อยเดี๋ยวก็ไปบ่ได้ไปบ่ได้เลย เบิดเป็นแรงงานเลยเลย พัดจักเดือนที่จะเป็นนี่ เก็บเลยน้ำมูลพุ่น มาเก็บได้มา ไปไป เออเออเออได้ไหม
เออเออเออ
เฮ้ยไอ้ยสู้ยสู้ สู้สู้
อันนี้ก็ย่านเขา ย่านเขาหาย
นั่นก็ ตกตามตกตามไปเลยผมเอา ตกตามแล้ว
หลุดไปเลยแล้ว ปล่อยซะปล่อยซะ
เดี๋ยวมันหลุดกัน
เอาโอ้ยบ่คือดอกพุ่นไปแล้วรอดตายแล้ว
แล้วนี่ก็โดนแจกเรา
รอดแล้วรอดแล้วทั้งพี่ ทั้งพี่พ่อไปนอนแล้วล่ะ บ่คือดอกพุ่นแลนไปเฮียนละ อันนี้
เออลุกไป ลุกลุกเลยลุกเลย
เออ ตั้งท่าตายยังไง อุ้มเบา โอ้ยอยากไปหนาแต่เนาะ เออ
มา เออพ่อนี่พ่อไปได้ไหม
ไปแล้ว ตอนนั้นยัน ไปเสียงแล้วพุ่น เออแต่จังสิย่างได้แม่นบ่ โอ้ยย่างอ้อมเฮียนก็ยังไปบ่ได้
เลยหลุด มันเคยผูกเนี่ยมาอย่าลงน้ำ
มาพี่มาพี่
มาพี่มาพี่มานี่นี่ อุ้มมามา มามา
หมาบ่เคยผูก
มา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 
บ่เคยจูงจักเที่ย
มา มา
มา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 
มา มามาเอา
เอาออกซะเอาออกซะ
เดี๋ยวผ่านบ้านก่อนมา
ไปไปไปบ้านเฮาเร็ว <laughs> อย่างว่าหดใส่ดอกพี่น้องแน่แน่ต้นบักฮุ่งนั่นน่ะ
เฮ้ยฮะ มามา มา มา มา
<laughs> มามามา
เอาตัวนี้ขึ้นเก่งอยู่มา
เอาไหมเอาไหมบ่ได้แล้วต้องต้องต้องซ้อมก่อน
ความสูงเองก่อน
<laughs>
เอาลาพุทธนะ กินแล้วกินแล้วเออมันใส่ง่ายอยู่
เออ หลอดแล้วหลอดแล้วไปใส่ละตัวหนึ่ง
หุ่นเขากุ้งแล้ว
ยานแห้ง บ่ไหวแล้วอยู่กับพ่อใหญ่อุ่น ไปยังนั่น มามามา
มา
ไปแล้ว นี่เขากงเรียบร้อยแล้วยานแห้ง ไปแล้วพุ่น มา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  อยากกินหญ้า อุ้มอยากกินหญ้า คุณนายบ่ได้นำมานำ ห้องแล้ว <laughs> บ่คือดอกเสียมาผูก หญ้างามแห้ง
เดี๋ยว คอยหัดยางเล่นน้ำ คนสูงยางก่อน นั่ง
แม่ฟ้าใสก็เตรียมสิเข้าบ่นอนล่ะ ต้องซ้อมก่อน หัดจูงก่อน โอ้หญ้างาม ยางมาใส่เลยแห้งดีน้ำเนาะเท่านี้ กินดีขนาด
เดี๋ยวกินเอา
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ